เพราะว่าหากดูจากในส่วนของราคาที่มีการดีดตัวขึ้นมาประมาณ30กว่าเหรียญถึง40เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วทีเดียวนะครับก็เลยส่งผลให้มีแรงขายทำกำไรสลับออกมาเหมือนกันแต่หากดูจากสถานการณ์หรือปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลให้ราคาทองคำขยับหรือว่าดีดตัวขึ้นมานะครับดูแล้วสถานการณ์ก็ยังไม่ได้ดีนะครับแต่เพียงแค่สถานการณ์ไม่ได้บานปลายแล้วก็ไม่ได้ลุกลามออกไปนะครับในส่วนของสถานการณ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเนี่ยก็ดูเหมือนว่ายังไม่จบนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทาง อิหร่านเองก็มีการออกมาว่าจะมีการนัดชุมนุมประท้วงแล้วก็ระดมในส่วนของกลุ่ม นิกายที่มีความขัดแย้งกันนะครับซึ่งนักลงทุนเนี่ยยังคงจับตาดูอยู่ในส่วนของสถานการณ์ดังกล่าวนะครับว่าจะเกิดความรุนแรงหรือว่าเกิดเรียกร้องกระแสการต่อต้านระหว่างนิกายได้มากน้อยเพียงใดเพราะว่าหากสถานการณ์ดังกล่าวเกิดประทุหรือว่าเกิดเป็นกรณีกลับขึ้นมาอีกครั้งก็คิดว่าน่าจะกลับไปกดดันในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็กลับมากดดันกลับมาเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำมีการขยับตัวหรือดีดตัวขึ้นได้นะครับ ขณะที่ในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นในส่วนของตัวตลาดหุ้นจีนเนี่ยนะครับก็จะเห็นค่อนข้างชัดว่ารัฐบาลเองก็มีการออกมาตรการเพื่อคลี่คลายในส่วนของสถานการณ์หรือว่าแรงขายในส่วนของตัวตลาดหุ้นนะครับพอตลาดเริ่มมีการ rebound ขึ้นทองคำก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา ประกอบกับในส่วนของคืนนี้นะครับจะมีการเปิดเผยในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแล้วก็อัตราการว่างงานประจำเดือนธันวาคมซึ่งคิดว่าปัจจัยดังกล่าวหรือตัวเลขดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนในตัวตลาดทองคำยังคงจับตานะครับเพราะว่าหากจำกันได้ในส่วนของช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขภาคการผลิตและก็ภาคการบริการของสหรัฐไม่ค่อยจะสู้ดีนักหลังจากเฟดมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ อาจจะต้องมาจับตาดูว่าในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแล้วก็อัตราการว่างงานจะมีทิศทางสอดคล้องไปกับตัวเลขเศรษฐกิจในทิศทางอื่นหรือเปล่าหากตัวเลขแย่ลงหรือว่า drop ตัวลงนะครับคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาหนุนให้ราคาทองคำขยับขึ้นได้ต่อแต่ว่าหากตัวเลขยังคงทรงตัวในระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงครับ
ค่ะ ตัวเลขนอนฟาร์มอย่างที่เราทราบกันว่าก็มีนัยสำคัญทุกครั้งเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นดีตามคาดหรือว่าเหนือความคาดหมายนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้แถวๆนี้เลยค่ะแถวๆจุดวัดใจที่เป็นแนวต้านสำคัญ 1,100 เลยแนะนำยังไงดีคะ
ครับในส่วนของอาจจะต้องจับตาใกล้ชิดนิดนึงนะครับในส่วนของระดับดังกล่าวหากราคามีการขยับขึ้นให้จับตาดูบริเวณ 1,104 1,105 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับว่าราคาจะกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับดังกล่าวได้หรือเปล่าหากระดับกลับขึ้นไปยืนได้ยังมีลุ้นที่จะทดสอบระดับสูงสุดของวันนี้ก็คือ 1,112 แล้วก็หาก ผ่านหรือทะลุไปได้น่าจะขึ้นต่อไปที่ระดับ 1,018 แต่ก็จะมีแรงขายทำกำไรที่สนับออกมามากขึ้นนะครับในทางตรงกันข้ามครับหากยืนบริเวณ 1,105 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไม่ได้โอกาสที่ราคาจะย่อตัวลงมาเพื่อรอข่าวแล้วก็สะสมกำลังบริเวณ 1,090 กับ 1,080 ยังมีอยู่นะครับดังนั้นแล้วหากนักลงทุนที่อยากจะลงทุนในระยะนี้นะครับเรายังแนะนำเปิด long position เป็นหลักแต่อาจจะต้องรอการอ่อนตัวลงมาของราคาใกล้ๆบริเวณ 1,090 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับหากราคาสามารถยืนหรือตั้งฐานได้สามารถเปิดสถานะ long position กลับไปเพิ่มได้นะครับแต่หากยังยืนไม่ได้อยู่อาจจะต้องถอยจุดเข้าซื้อมายังบริเวณ 1,080 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุนหากแรงขาย จนให้ราคาหลุดระดับบริเวณ 1,078 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเพราะว่า ในส่วนของตัวเลขของค่ำคืนนี้เวลา 20:30 น.ในภาคตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐเราก็ยังคงยากที่จะประเมินอยู่ว่าตัวเลขจะออกมาเป็นปัจจัยบวกหรือเป็นปัจจัยลบกับทิศทางราคาทองคำครับ
ค่ะ งั้นมาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวของ Set 50 Future กันบ้างนะคะ rebound กลับขึ้นมาได้เล็กน้อย แต่ว่าจะเป็นแค่ technical rebound ไหมคะ หรือว่าลุ้นไปต่อได้
ครับตัว S50 S16 นะครับเรายังประเมินว่าจากดูจากการปรับฐานหรือการลงมาของดัชนีในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าการ rebound ในระดับประมาณ 10 จุดเนี่ยเรายังประเมินว่าอาจจะไม่ถึง1 ใน 3 ที่ดัชนีมีการปรับฐานหรือย่อตัวลงมาด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ในส่วนของ gap ที่เขาเปิดเอาไว้ก็คือแถวแถวบริเวณ 762 จุด 766 จุดเนี่ยยังไม่สามารถปิดได้แล้วก็ยังไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยหากดัชนี rebound หรือมีการดีดตัวขึ้นเรายังประเมินว่าอาจจะยังคงมีแรงขายออกมาบริเวณ 762 ถึง 766 จุดนะครับก็เป็นจุดที่นักลงทุนสามารถเล่นรอบแล้วก็เปิดสถานะขายในระดับดังกล่าวได้โดยไปตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุนบริเวณ 770 ขณะที่การย่อตัวหรือปรับฐานลงนะครับอาจจะต้องดูในส่วนของโซนแนวรับบริเวณ 746 จุดนะครับว่าจะยืนอยู่ไม่อยู่ถ้ายืนอยู่แล้วแนะนำว่าอาจจะเพิ่งทยอยปิดสถานะ short เพื่อทำกำไรบางส่วนเพราะว่าดัชนีก็มีการปรับฐานลงมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าหากดัชนียังยืนไม่อยู่แล้วก็ในส่วนของทิศทางราคาน้ำมันยังคงมีการปรับฐานลงต่อนะครับอาจจะชะลอในส่วนของการปิดสถานะไปบริเวณ 737 ได้ขณะที่ปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาซึ่งยังคงเป็นปัจจัยภายในประเทศนะครับอาจจะเป็นกรณีที่มีการเสนอในส่วนของร่างรัฐธรรมนูญออกมานะครับซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลให้เกิด ประเด็นหรือเกิดความขัดแย้งภายในก็อาจจะต้องดูจับตาดูในส่วนของกระแสดังกล่าวซึ่งนักลงทุนก็ยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับปัจจัยดังกล่าวอยู่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ภาพรวมสำหรับทิศทางราคาทองคำนะคะคุณผู้ชมยังคงต้องติดตามกันต่อด้วยว่าราคาทองคำที่เราเห็นปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 4 วัน แล้วก็มีแรงขายระยะสั้นสลับทำกำไรออกมานี้ณระดับที่เขายืนอยู่นี้นะคะ จะสามารถยืนเหนือระดับ 1,004 ถึง 1,005 ได้หรือเปล่านะคะเป็นแนวต้านแรกถ้ายืนผ่านไปได้ค่ะก็ไปรอลุ้นทำกำไร 1,012 ถึง 1,018 ได้คุณผู้ชมที่ยังไม่มี position ใจเย็นนิดนึงนะคะรอให้ราคานั้นย่อตัวลงไปแนวรับแรก 1,090 ถ้ารับไม่อยู่จริงๆยังมีอีกหนึ่งแนวรับสำคัญที่เคยเป็นแนวต้านมาในอดีตหลายหลายสัปดาห์นะคะนั่นก็คือ 1,080 เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทยอยรับได้แต่ว่าค่ำคืนนี้ประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่งก็ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจในฝากฝั่งสหรัฐด้วยนะคะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันอีกสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะคะว่าภาพรวมที่เกิดขึ้นใน